คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะนำพาทุกคนมาอยู่ที่ร้าน Fickle Lifestyle นะคะ ซึ่งก็เป็นสตูดิโอเวิร์กช็อปค่ะ ที่แบบว่า โอ้โห เข้ามาแล้วตื่นตาตื่นใจมากๆนะคะ สถานที่ของเขาเนี่ยก็จะเป็น art แบบเต็มตัวเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็คือเขาจะแบ่งห้องออกเป็นไว้แบบหลายโซนหลายห้องมากๆนะคะ ก็จะมีการทำเวิร์กช็อปทั้งทำเทียนหอม painting ทำโคมไฟนะคะ แล้วก็มีการทำ tufting ด้วยนะคะ โดยเขาจะใช้อุปกรณ์ tufting กันนะคะ ยิงไหมพรมเข้าไปให้เป็นภาพ แล้วก็ทำเป็นแบบกระเป๋าทำเป็นกระจกต่างๆ ได้ค่ะคุณผู้ชม โอ้โห ตื่นเต้นมากๆค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็เลือกทำ tufting นะคะ จะเป็นไง เดี๋ยวตามน้ำเข้ามาดูกันเลย ตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ และตอนนี้เราอยู่ในโซนของ tufting แล้วนะคะ ต้องบอกว่าเห็นอุปกรณ์แล้วแบบตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะ ด้วยความที่แบบมีความนุ่มความฟูแล้วก็สีที่แบบว่าน่ารักพาสเทลแล้วก็แบบมีสีให้เลือกเยอะแบบสุดๆนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแบบที่น้ำเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นลาย Ariel นะคะ เราจะมาทำกระจกกันค่ะ แล้วก็จะแบบว่ามีปะการังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมีตัวช่วยค่ะ เดี๋ยวไปปรึกษาพี่วิวกันก่อนเลยละกันอ่ะตามมาค่ะ พี่วิว พี่วิว
ยินดีค่ะ
พี่วิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องรบกวนด้วยนะคะพี่วิว
ค่ะไม่เป็นไร
อ่ะวันนี้น้ำเลือกลายมาแล้วค่ะ เป็นลายแบบง่ายนิดเดียวเลย เป็นลาย Ariel อยู่แบบใต้ท้องทะเล แล้วก็มีหางนางเงือก มีปะการัง นิดเดียวค่ะยากไหม
นิดเดียวไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากค่ะ ประมาณกี่ชั่วโมงคะพี่วิว
ประมาณสี่ละกันประมาณ
สี่ชั่วโมงแล้วกัน โอ้โห
แต่เดี๋ยวช่วยค่ะไม่ต้องห่วง
ขั้นตอนค่ะพี่วิวยังไงบ้างคะ เริ่มแรก นอกจากเราเตรียมใจ
ขั้นตอนเดี๋ยวเรา เราก็จะพอเอาแบบมาแล้วใช่ไหมคะ Ariel เราก็จะเอาไปร่างบนบนผ้าค่ะ
ค่ะ อืม
ร่างไปก่อนวาดนางงนางเงือกเอ่อปะการังต่างๆเสร็จแล้วก็จะไปเลือกสีเส้นไหม
อืม โอ
แล้วเราจะกลับมาค่ะมานั่งเดี๋ยวก็จะอธิบายให้ฟังว่าวิธีการยิงมันทำยังไงเราต้องสอนกันก่อนสักนิดนึงแล้วก็จะมาเริ่มทำกันค่ะหลังจากนั้นก็ประมาณ
้ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สองถึงสาม ชั่วโมง
ก็เสร็จแล้ว
ใช่
อันนี้ก็คือเราเตรียมแบบมาจากบ้านได้เลยใช่ไหมคะ แล้วก็ยิงไปปุ๊บ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สำหรับคนที่แบบไม่มี
ใช่ใช่
skill การวาดรูปแล้วค่ะ
ไม่มี skill การวาดรูปไม่เป็นไรเรามีอันนี้เครื่องอันนี้ค่ะเป็นเครื่องโปรเจคเตอร์ฉายเงาขึ้นไปแค่วาดเส้นเอ่อลากเส้นนะคะตามเงา
ค่ะ อ๋อ อืม อ๋อ โอเค
ไม่ต้องวาดรูปเป็นเลย
ไม่ต้องวาดรูปไปเลยก็สามารถทำได้
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่า
ได้ค่ะ ต่างๆได้ค่ะ
แล้วตรงนี้เราเราได้ด้วยไหมคะ
ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นเนื้อไม้แต่กระจกจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อเป็นเนื้อไม้ อืม
นี่ก็เป็นหน้า
ก็คือเราเส้นไม่ถึงขอบ
ใช่ค่ะ ไปเรื่อย
คุณผู้ชมคะตอนนี้ถึงขั้นตอนการเริ่มวาดแล้วนะคะเป็นการ draft ค่ะตื่นเต้นมากเลยค่ะปกติวาดวงกลมไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะคะ แต่เส้นนี้น่าจะได้อยู่นะ เขาบอกไม่ต้องมี skill การวาดหรอกอ่ะลองดู Ariel Ariel ก็จะผมแข็งๆนิดเดียวอุ๊ยอุ๊ยตายแล้วเลยมองไม่เห็น
ๆเบี้ยวไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวตรงนี้มันจะถูกบังด้วยไหมพรมหมดเลย
ไม่ตายแล้ว ตอนนี้เราก็ร่างพอได้แล้วค่ะพี่วิวอยากถามว่าความยากต่อจากนี้มันอยู่ตรงไหนคะ
ความยากต่อจากนี้
อืม
การจัดองค์ประกอบแล้วกันค่ะให้มันดูพอดีบนกระจกนี้ใช่
การจัดองค์ประกอบเหรอ พอดีกับเฟรมใช่ไหมคะ
ให้มันดูเป็นเรื่องเป็นราวเดียวกัน
เพราะเราจะต้องแยก
แล้วก็ไม่ยากเกิน
อืม แล้วในแบบของเราตอนแรกเนี่ยเราแบบก็มีปากกาล้างแต่ว่าพี่วิวบอกว่ามันค่อนข้างยากไปใช่ไหม
มันยากเดี๋ยวมัน
มันละเอียดใช่ปะ
ใช่ เดี๋ยวมันจะแบบ
อืม
หกชั่วโมง มันจะ
โอ้ โอเคค่ะเปลี่ยนเถอะค่ะ
จะเกินไป เดี๋ยวลดลงนิดนึงค่ะ เอาลายที่มันง่ายๆหน่อย
ค่ะ ได้ค่ะแล้วขั้นตอนต่อไปต่อจากนี้คืออะไรคะพี่บิว
ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวอย่างที่บอกค่ะ เราจัดองค์ประกอบกันนิดนึงตอนนี้กำลังหาแบบปะการังที่ง่ายๆหน่อย
อืม ค่ะ
แล้วเดี๋ยวฉายลงไปใหม่ แล้วเดี๋ยวเราวาดเพิ่มแบบปะการังกัน
อืม
ตอนนี้ถ้ามี
อืม
Ariel ตัวเดียวมันจะโล่งไป มันจะไม่สวย
ใช่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกระจกใช่ไหมคะประมาณนี้
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะแบบมีขอบตรงนี้นิดหน่อย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ให้ดูไม่โล่งใช่ไหมคะแต่เราต้องเว้นเนื้อกระจกประมาณเยอะไหมคะพี่บิว
ความจริงจะแล้วแต่เลยค่ะ แต่มันในเมื่อทำกระจกทั้งทีก็อยากให้เหลือให้มันเยอะหน่อยใช่เดี๋ยวมันจะไม่เหลือ
อืม เห็นหน่อยเนาะไม่ใช่ว่าแบบว่าไม่
เดี๋ยวมันจะออกมาเป็นพรม
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจัดองค์ประกอบเสร็จเราก็จะไปเลือกแบบไหมพรมแล้วก็จะมาลงสีกันละค่ะตอนนี้ก็ย่อยเวลามาย่นระยะเวลามาได้นิดนึง พี่วิวค่ะเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จพอดีเลยค่ะ
เย้แล้ว
นี่ อันนี้ก็คือแบบที่จะทำวันนี้ค่ะใช่ค่ะ
สวยมากเลย อันนี้นะไปเลือกสีมาแล้วเรียบร้อยพี่วิวว่าใช้ได้ไหมอ่ะ
โอเค ได้ค่ะครบถ้วนเลย
เราต้องเติมอะไรอีกไหมคะ
อันนี้น่าจะได้แล้วค่ะ
พอได้แล้วเนาะ
ใช่ เดี๋ยวนั่งได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ มาเริ่มเลยเอาตรงไหนก่อนดีคะพี่วิว
เดี๋ยวเรามาลอง
อันนี้สีไฮไลท์
อันนี้ก่อนเลยอันนี้ก็ได้ค่ะ พระอาทิตย์อันนี้จะเป็นสีอะไรคะ
พระอาทิตย์ เป็นสีส้มแล้วกันนะคะ ส้มนี้เลย
อ่า
ไหนคะ
เดี๋ยวไหมมันจะมาเป็นโอ้ส้มค่ะ
เอ
เดี๋ยวจะสอน
ค่ะ
ปืนสักนิดนึงค่ะถนัดขวาหรือเปล่าคะ
โอเค ได้ค่ะ เสร็จตรง
นิดนึงขอนิดนึง
ภูเขายังยากเลยอ่ะอย่ามาแอร์ลงแอร์เรียวอะไร
Three hours later.
มันเบื่อๆอยู่นะคุณผู้ชม ต้องมี skill ในการยก weight อยู่นะ เดี๋ยวเราทำขึ้นสิบทีแล้วเราก็จะขอตัวช่วยเลย ขอตัวช่วยค่ะ ขออนุญาต ขออนุญาต ขอตัวช่วยค่ะ พี่กาช่วยด้วยค่ะ จะขาดแล้วอ่ะแอเรียลอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะคะว่า professional เขาทำงานกันยังไง ไปเลย <laughs> นี่เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมสวยมากๆถูกใจนะคะ แล้วก็แบบว่าเป็นอะไรที่ภูมิใจด้วยเนาะเพราะว่าแบบได้ใช้ฝีมือในการทำนะคะอ่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราไปพูดคุยกับพี่วิวดีกว่านะคะ ถึงที่มาที่ไปแล้วก็จุดเริ่มต้นของร้าน Fickle Lifestyle นะคะว่าเป็นยังไงอ่ะติดตามกันได้ช่วงหน้าค่ะ